เปิดที่พักหรูสวิตเซอร์แลนด์ ชมพู่อารยาไม่ธรรมดาจริงๆ พาไปชมบ้านพักหรูชมพู่น็อตที่สวิตไม่รวยจริงอยู่ไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่เลยทีเดียวสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวชมพู่อารยา กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิศรุตที่มีลูกๆอีกสามคนนั่นคือฝาแฝดพายุสายฟ้าและแอบิเกล ใครที่ได้ติดตามครอบครัวนี้จะเห็นได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่ยกครอบครัวไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ด้วยกัน และมีบ้านพักหรูที่นั่นอีกด้วย แล้ววันนี้เราจะพาไปชมบ้านพักของครอบครัวเขากันค่ะ บอกเลยว่าสวยน่าอยู่มากจริงๆ มีรูปสวยๆมาโพสต์ลงโซเชียลเยอะเลย ภาพวิวสวยๆท่ามกลางหิมะที่แฟนๆได้เห็นก็เหมือนได้สัมผัสอากาศหนาวไปด้วย หลังจากคู่ของชมพู่อารยาและสามีน็อตวิศรุตได้ยกครอบครัวกันไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ โดยเฉพาะลูกแฝดสายฟ้าพายุที่ดูจะแฮปปี้มาก วิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข และได้เห็นภาพความหวานของชมพู่น็อตที่มีให้เห็นเหมือนกัน กับภาพคู่แก้มแนบแก้มที่ทั้งคู่พร้อมใจโพสต์ลงอินสตาแกรมสมกับเป็นสายละมุนจริงๆ พี่สายฟ้าลูกชายแม่ชมพู่อารยา เรียกว่าคาแรคเตอร์ชัดเจน ต่างจากน้องชายอย่างพายุ แต่ก็น่ารักกันไปคนละแบบ เหมือนพ่อคนหนึ่งเหมือนแม่คนหนึ่ง แต่งานนี้เห็นเลยว่าพี่สายฟ้าก็น่าจะเป็นพี่ชายละมุนเหมือนเคย ดูจากภาพที่แม่ชมโพสต์ภาพคู่ลูกชาย แล้วเขียนแคปชั่นว่า ขอแตะหน่อย ท่ามกลางบรรยากาศหนาวๆที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มีพี่ๆเข้ามาชมกันใหญ่เลยว่าพี่สายฟ้าน่ารักมาก แต่งานนี้เลื่อนไปช่วงช็อตหลังๆ ที่น้องพายุจะแย่งซีนไปหน่อย มายืนเต็มจอเลยลูก เอ็นดูทั้งพี่ทั้งน้องเลย